พี่น้อง
ผลสุดท้ายเบิ่งซุนี่มันเสียไปเลย มันไปเฮ็ดอีหยังอยู่เลย
มันว่าอยู่ มันคือบ่ขึ้นรถจักเทื่อ
ตัวเพื่อนคนเตะ
บ่ได้ล่ะ
บ่ได้เว้า
เจ้าบอกว่า
สุก็จุ่มหัวกัน
เออ
ปรึกษางานกันมื้อแลงแหม
งาน
เบิ่งนั่นน่ะ เบิ่งนั่นน่ะ เขาว่าเขาเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้อยู่นั่นน่ะ
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดล่ะเว้าพื้น
ไม่ใช่กล้องอะไรเจ้านั่นน่ะ ตัวดีนะ คือคนเว้าพื้นคนอยู่
ไปแล้วเว้าพื้นบอด
เออ สุคือนั่งจุ่มพื้นกัน
บ่แม่น
สุคือนั่ง
บอกเรื่องงาน บอกเรื่องงานมื้อแลง
บอกเรื่องงานมื้อแลง สิไปงานมื้อแลง
งานมื้อแลง งานมื้อแลงนี่ไปไสพี่ไอ้ ไปไส
ไปสมุทรปราการ งานมื้อแลงอยู่สมุทรปราการพุ้นเด้
โอ้โย
สมุทรปราการนี่
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
พระประแดงสมุทรปราการ
งานกาชาดพระประแดงอยู่สมุทรปราการ
เย้ย พระประแดง
ไปยากองยังบ่รู้เรื่องอยู่ว่าเขาสิไปไส
เจ้ารู้เรื่องบ่นี่ นั่นแหละว่าข้าจะบอกพื้นบ่หลายหลายเอ้ย ขอบ่เกี่ยวนะพี่น้องนี่
เอา งานพระประแดงบ่ ข้อยว่าอยู่นี่ อยู่จอดังเฮานี่แม่นบ่ พระประแดงบ่มื้อแลง ปาด งานกาชาดพระประแดงมื้อแลง อย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หาตบคนหน่อยเนาะ อ๋อ มันว่าเว้าพื้นบอดอยู่นี่
สาวบึงกาฬสวัสดีจ้าพี่น้อง สาวบึงกาฬมาบอกข่าวบอกข่าว มื้อนี้เด็กๆ โตเกียวมิวสิคเดินทางไปทำงานที่พระประแดงเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเด็กๆ โตเกียวมิวสิคเด้อแม่ๆ เด็กๆ พากันถ่ายคลิปขำๆ ตลกๆ เด้อแม่ๆ อย่าพากันซีเรียสเรื่องอันนินทาบอสหั่น แต่ว่าสาวบึงกาฬก็อยากรู้อยู่เด้ว่าเป็นผู้ใด <laughs> โอ้ย เป็นผู้ใดน้อ เป็นผู้ใดน้อไปนินทาบอส แต่ว่าเห็นเพจเพจหนึ่งเพิ่นมาโพสต์แล้วแหละว่า รุ่นบุกเบิก บ่ได้นินทาว่าซั่นว่า เออ อันนี้ก็สบายใจแน่ขึ้นมาจักหน่อยเนาะจ้ะ แต่ว่าเป็นไผก็บ่อยากให้เว้าเนาะจ้ะ สิเป็นรุ่นบุกเบิก รุ่นใหม่ รุ่นเก่าก็บ่อยากให้เว้า เพราะว่าเฮามีการมีงานเฮ็ด มีเงินใช้ย้อนเพิ่นเนาะ เพิ่นสิมีไผมักไผเรื่องส่วนตัวเพิ่น อันเรื่องนั้น ก้องวายุน่ะก็คือสิบ่แม่นดอก เพิ่นเป็นรุ่นบุกเบิกอยู่พี่น้อง มื้อนี้แสดงอยู่พระประแดงเด้อแม่ๆ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเด็กๆ ไปอยู่ให้มันเต็มลานเต็มสนามที่เพิ่นจัด ผู้จัดเพิ่นสิได้ดีใจเนาะจ้ะ ผู้จัดทางอื่นก็สิได้จ้าง เพิ่นเห็นว่าโตเกียวมิวสิคไปหม่องใดก็คนเต็มคนล้นจั่งซี้นะ ผู้จัดก็สิอยากไป อยากจ้างไปเด้บัดนี้พี่น้อง แม่ๆ ซอยกันดันเด้อ ซอยกันชวนกันไป ไกลๆ ไปกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป ผู้ใดบ่มีหมู่ก็โทรทักหาหมู่พี่น้อง เออ แล้วก็บอสบิ๊ก บอสบิ๊กมื้อนี้เข้าอุดรเด้อจ้า ไปคาเฟ่ เสร็จจากคาเฟ่แล้วเพิ่นน่าจะบินไปหรือจั่งใดนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นไปอยู่จ้า มีบอสบิ๊กด้วยงานคืนนี้ บอสบิ๊ก ก้อง วายุ น้องแอนนี่ น้องสกาย น้องยูริ น้องอิหยังล่ะ <laughs> น้องเจนนี่ ซีโฟร์ โอ้ย สาวบึงกาฬก็ลืม มันแต่ละมื้อแต่ละมื้อมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยไปงานแต่ละมื้อบ่คือกัน แล้วแต่บอสเพิ่นสิจัดสรรว่างานนี้ผู้ใดไป งานนี้ผู้ใดไปเนาะ บ่ได้ไปครบทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้มีก้อง วายุ น้องสกาย น้องแอนนี่ น้องเจนนี่ น้องยูริ แล้วก็บอสเด้อแม่ๆ เอ้ย พากันไปเด้อจ้า แต่ว่าผู้ใดอยู่อุดรมื้อนี้ก็เข้าไปกอดบอสบิ๊กเด้อ เพิ่นไปคาเฟ่ ขายน้ำขายกาแฟอยู่พุ้นล่ะ คนขยันคนหมั่นเนาะพี่น้อง ว่างนิดว่างหน่อยเพิ่นก็ขายของ สาวบึงกาฬก็เสียงแปลกๆ แหน่เด้อจ้า สาวบึงกาฬบ่สำบาย เจ็บคอแหน่ ฝุ่นมันหลายพี่น้อง ดูแลสุขภาพเด้อจ้า อยู่ขอนแก่นฝุ่นหลายแฮง เป็นเจ็บคอ เสลดเต็มคออยู่จ้า สำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬก็ลาไว้ส่ำนี้เด้อ มาบอกข่าวแม่ๆ จ้า